ดีใจได้ต้อนรับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเยี่ยมชมสาขาคลองท่อม
ดีใจที่ได้รับใช้เพื่อนพี่น้อง
ซึ่งได้ย้ายสำนักงานใหม่มาตั้งอยู่ใจกลางตลาดคลองท่อม
เราคือสหกรณ์อิสลามสกอฟ้า
และสาขาคลองท่อมจะมีบริการด้านใดบ้างมารับชมกันเลยครับ
หลักการคือบรรทัด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เรามาเยี่ยมชมสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์สำนักงานใหม่ครับย้ายมาจากที่เก่าซึ่งจะทำการเปิดในเดือน ตุลาคมนี้เปิดให้บริการแก่พี่น้องสมาชิกในเขตโซนอำเภอคลองท่อมหรือสมาชิกที่ผ่านไปผ่านมาได้ครับผมก็ มีชื่อว่านายกิติจฮูนะครับเป็นผู้ตรวจสอบกิจการของสหกรณ์ในเครือของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์จำกัดนะครับก็ตอนนี้เราก็พาเยี่ยมชมด้านบริการของฝากถอนปกติครับ ด้านนี้ก็จะเป็นฝ่ายของสินเชื่อ ครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะบริการด้านสินเชื่อนะครับเมื่อก่อนสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์ของเราได้เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนจากสหกรณ์ออมทรัพย์มาเป็นสหกรณ์บริการฉะนั้นเราสามารถจะมาทำธุรกรรมต่างๆได้หมดนะครับซึ่งทั้งหลายและทั้งมวลด้านการบริการนั้น ภายใต้การควบคุมของคณะกรรมการบริหารเป็นด้านเอกสารด้านการเงินด้านอาคารด้านบุคลากรด้านกรรมการ เพื่อให้พี่น้องสมาชิกได้สบายใจได้ว่าเงินทองของท่านจะไม่ได้ออกไปในทางที่ไม่ถูกต้องบุคลากรทุกท่านจะอยู่ในองค์กรของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์นี้จะต้องมีอามานะห์เป็นที่ตั้งหวังว่าเราจะได้มาอยู่ในสหกรณ์ในครัวเรือนเดียวกันในฉบับของระบบการเงินอิสลามอย่างถูกต้องวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
สหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์ได้ตั้งอยู่บนรากฐานของความถูกต้องตามหลักการอิสลาม สมาชิกทุกท่านจึงมั่นใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะนำไปใช้ในทางที่ถูกต้องตามหลักการอิสลามที่ได้บัญญัติไว้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนายชูชัยใจบุญ ในฐานะ กรรมการและเลขานุการของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์จำกัด และในฐานะ ประธานอนุกรรมการสาขาคลองท่อม วันนี้รู้สึกมีความยินดีนะครับที่สาขาคลองท่อมได้ย้ายสำนักงานจากสำนักงานแห่งเดิมมายังสำนักงานแห่งใหม่นี้นะครับ ซึ่งสถานที่ใหม่นี้ มีสถานที่ที่กว้างขวางสะดวกสบาย และก็มีความมาตรฐานสมบูรณ์แบบ ขอเรียนเชิญสมาชิก ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮอยู่เดิมแล้วที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเรียนเชิญมาใช้บริการอย่างสถานที่แห่งใหม่นี้และก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแนะนำให้มาใช้บริการที่สาขาแห่งใหม่นี้ซึ่งสหกรณ์ของเราปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนรูปแบบมาเป็นสหกรณ์บริการซึ่งสหกรณ์บริการของเราปัจจุบันมีธุรกิจที่เปิดเพิ่มเติมสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับที่ตำบลคลองยางสถานีบริการน้ำมันเชลมีธุรกิจหลายอย่างนะครับที่กำลังจะดำเนินการในอนาคตก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาใช้บริการให้มากๆขึ้นนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ปัจจุบันสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ สาขาคลองท่อม ได้ย้ายที่ทำการใหม่มาตั้งอยู่ใจกลางของตลาดคลองท่อม ซึ่งจะทำให้สมาชิกได้เข้ามาใช้บริการสะดวกมากขึ้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อจันจิราขนานใต้นะคะ เป็นผู้จัดการอยู่สาขาคลองท่อมค่ะ สาขาคลองท่อมเราเป็นสาขาที่ 5 ของสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮที่เรามีด้วยกันทั้งหมด 7 สาขาในตอนนี้นะคะ สาขาคลองท่อมได้มีการย้ายที่ตั้งสำนักงานใหม่นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกเรา ย้ายมาตั้งอยู่ในตลาดอำเภอคลองท่อมเลยค่ะ ได้เข้ามาเปิดทำการเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานะคะ พิกัดก็จะหาง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าติดอยู่กับถนนสายหลักของอำเภอคลองท่อม การสัญจรก็สะดวก ถ้าท่านเดินทางมาจากอำเภอเมืองกระบี่กันนั้นนะคะ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงตลาดสดคลองท่อม จะอยู่เยื้องๆกับธนาคารธกส.แต่ถ้าท่านเดินทางมาจากทางจังหวัดตรังนะคะ จะถึงสี่แยกไฟแดงก่อน แล้วก็สำนักงานเราจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงธนาคารกรุงไทยค่ะ สหกรณ์ของเราเป็นสหกรณ์ที่ให้บริการทางด้านการเงินหลากหลายรูปแบบ มีบริการหลากหลายรูปแบบไว้คอยรองรับพี่น้องสมาชิกที่เข้ามาใช้บริการนะคะ สหกรณ์มุ่งเน้นช่วยเหลือสมาชิกในด้านต่างๆ ไม่ว่าสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของสมาชิกนะคะ การออมเงินการฝากเงินหรือการช่วยเหลือในด้านต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือแม้กระทั่งความเป็นอยู่ ผลิตภัณฑ์ของเราก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัญชีทุนเรือนหุ้น เงินฝากออมทรัพย์ มีหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นมุดารอบะห์บัญชีวาดีอะห์เพื่อการศึกษายุวสกอฟะห์ฮัจญ์อุมเราะห์แล้วก็มีเงินฝากประเภทฝากประจำด้วยนะคะ นอกจากเงินฝากประเภทต่างๆแล้ว ทางสหกรณ์ยังให้บริการสินเชื่อหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดสนใจ ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดที่สาขาหรือสหกรณ์ที่ตั้งสาขาใกล้บ้านท่านได้ทุกสาขาค่ะ นอกจากสำนักงานที่เราเปิดตั้งไว้ให้บริการกับสมาชิกที่เข้ามาใช้บริการแล้ว ทางสาขา ยังอำนวยความสะดวกสำหรับสมาชิกที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่สาขาที่ตั้งอยู่นะคะ โดยเราเปิดให้บริการตามจุดบริการต่างๆที่มีขึ้น อย่างสาขาคลองท่อมก็จะมีจุดบริการต่างๆหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านนิคมหน้าเขานะคะ ตลาดสดบ้านน้ำร้อนมัสยิดบ้านท่าประดูบ้านทุ่งครก บ้านห้วยจำปูนนะคะ แล้วก็ยังมีรถโมบายที่วิ่งคอยให้บริการกับพี่น้องหลากหลายพื้นที่ด้วยค่ะสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์สาขาคลองท่อมสำนักงานใหม่นี้จะเปิดทำการอย่างเป็นทางการเลยวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2563 ค่ะ อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องสมาชิกเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ในวันเปิดทำการเรามีโปรโมชั่นดีๆมากมายไว้รองรับสมาชิกเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านเข้ามาลองใช้บริการสอบถามท่านใดที่สนใจหรือไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ทุกสาขาที่ท่านใช้บริการได้เลยค่ะสหกรณ์อิสลามษะกอฟะฮ์สาขาคลองท่อมเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16 นาฬิกาค่ะ หรือถ้าท่านสนใจสอบถามแต่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาที่สาขาท่านสามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ที่ 075-702-745 หรือ 088-765-7415 สายตรงผู้จัดการได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการทุกท่านด้วยความเต็มใจค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางเราจะมีโอกาสได้รับใช้พี่น้องและก็สมาชิกทุกท่านเป็นอย่างดีนะคะ ก็อยากเชิญชวนมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สำหรับผู้ชมท่านใดสงสัย หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานใกล้บ้านท่าน ทางเรายินดีให้บริการครับ
ระดมทุนหนุนธุรกิจ นำชีวิตพ้นดอกเบี้ย
เพื่อพี่น้องเป็นเจ้าของทุกคน เป็นลูกค้าทุกคนร่วมทุนอุดหนุนกันไป สกอฟะ อามานะห์ที่ใหญ่หลวงที่เรารับบริการให้พี่น้องด้วยความรัก และความห่วงใย ยิ้มทั้งใจจะมีที่สกอฟะ